กระทรวงสาธารณสุขระดับ 11 แล้วก็ในฐานะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขอยู่ในสายกับเราแล้วครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ คุณณรงค์คุณสุเทพ และพี่น้องประชาชนนะครับ ที่รับฟังรายการอยู่ขณะนี้ครับ
ครับ
ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีความสับสนบ้างเล็กน้อยครับอยากฟังคำอธิบายจากท่านคุณหมอรุ่งเรืองนะครับโรคประจำถิ่นที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อเขาคุยกันแล้วก็มีโรดแมพจะเดินไปถึงให้ได้เนี่ยแต่ว่าคุณหมอบางท่านหรือว่านักวิชาการบางฝ่ายก็บอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้หรอกโรคประจำถิ่นอาจจะเป็นได้ก็คือ โรคตามฤดูกาลและสถานการณ์ยังไม่สงบไม่ควรจะเอามาพิจารณาในช่วงนี้ ในที่ประชุมวันก่อนนี้เราคุยประเด็นขอบข่ายกว้างขวางขนาดไหนฮะเกี่ยวกับโรคประจำถิ่นเนี่ยครับคุณหมอฮะ
ครับ คือก่อนจะเข้าใจคำต่างๆนะครับ
ครับ
ว่าโรคประจำถิ่นเป็นยังไง หมอคงต้องยกตัวอย่างก่อนเพื่อเข้าใจเรื่องของคำถ้าไม่งั้นเนี่ย พอเวลาบางท่านเนี่ยเอาคำแล้วไปเล่นคำนะครับ
ครับ
อืม
หมายถึงว่าไปพูดตามความหมายหรืออะไรก็ตามเนี่ยคงต้องมาดูเรียกว่าบัญญัติศัพท์กันก่อนนะครับ
ครับ
ว่าหมายถึงอะไรนะครับ
อืม
คือปกติเนี่ยเราได้ยินว่าเรื่องโควิด -19 เนี่ยเป็น pandemic
ครับ
อืม
หมายถึงว่าโรคการระบาดใหญ่ไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
คำนี้ถ้าเกิดในช่วงชีวิตทั้งคุณณรงค์คุณสุเทพแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
จะได้พบก็คือมีโรคไข้หวัดใหญ่เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
ตอนที่เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ก็จะมีคำนี้เกิดขึ้นก็คือระบาดใหญ่ไปทั่วโลก
ฮะ ฮะ
นะครับดังนั้นคำว่าระบาดใหญ่เนี่ย pandemic เนี่ยก็คือไปตั้งแต่2ทวีปขึ้นไปนะครับมีการระบาดออกไปแล้วก็สร้างความเสียหายไปทั่วโลกทีนี้มันจะมีคำอยู่หลายคำเช่นเราเคยได้ยินนะครับว่าเกิดการระบาด
อืม
เรียกว่า outbreak
อืม
นะครับการระบาดก็หมายถึงอย่างเช่นเราพบการระบาดของไข้เลือดออกที่ยกตัวอย่างนะครับตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้นะครับพบที่หมู่บ้านนี้มีการระบาดพบการระบาดของอาหารเป็นพิษ อันนี้เรียกว่าการระบาดเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่าepidemic หมายถึงว่ามันระบาดไปหลายๆที่
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นปีนี้เราเห็นมีไข้เลือดออกระบาดนะแล้วก็ระบาดในภาคเหนือภาคต่างๆตอนนี้มันก็จะจัดว่าเป็น epidemic disease
อืม
หมายถึงว่าไข้เลือดออกเป็นโรคระบาดนะครับตอนนี้
ครับ
นะครับพอต่อไปเนี่ย ถ้าการระบาดหรือว่าโรคระบาดเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแพร่กระจายออกไปเอาง่ายๆว่าตั้งแต่2ทวีปขึ้นไปตั้งแต่หมอบอกนะครับ
ครับ
อืม
บางครั้งมันอาจจะอยู่แค่ในภูมิภาคเขาก็ไม่นับเป็น pandemic
ครับ
นะครับเช่นอยู่ในภาคตะวันเรียกว่า Southeast Asia ที่ประเทศไทยเราอยู่เขาก็ไม่นับเป็น pandemic หรือว่าไปพบเฉพาะในแอฟริกาก็ไม่นับว่าเป็น pandemic นะครับ
อืม
พอโลกจะขยายตัวขึ้นไปเนี่ยก็ดูเกณฑ์ตามที่หมอบอกว่ามันขยายไปหลายพื้นที่ก็เรียกว่า pandemic
ครับ
นะครับอย่างตอนแรกจำได้นะฮะตอนแรกที่โควิด -19 มาใหม่ๆเนี่ย ไปอยู่ที่เมืองจีน
อืม
แล้วแพร่มาเมืองไทย2ประเทศก็ยังไม่นับว่าเป็น pandemic
ฮะ
นะครับแต่ต้องเรียนนะครับคุณณรงค์คุณสุเทพพี่น้องประชาชนพอโลกเนี่ยระบาดไปถึงระยะหนึ่งในประวัติศาสตร์เราเนี่ยมี
อืม
pandemic หมายถึงการระบาดทั่วโลกเนี่ยเกิดขึ้น หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาฬโรคเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นโรคในอดีตทั้งหลายโดยเฉพาะที่ผ่านมานะครับแล้วพอสุดท้ายเนี่ยมันระบาดถึงจุดหนึ่งมันก็จะลดระดับลงเอง
อืม ฮะ
ครับ
นะครับไม่ว่าในอดีตเนี่ยเราระบบสาธารณสุขไม่ดีมันก็ระบาดไปทั่วละมันก็ลดระดับลงมาเองได้ แต่ว่าพอช่วง 10-20 ปีถึง50 ปีหลังเนี่ยระบบสาธารณสุขเริ่มดีขึ้นการควบคุมการระบาดในการระบาดใหญ่ไปทั่วโลกเนี่ยก็เร็วขึ้นดีขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือมาจากวัคซีนที่เริ่มทำได้ในหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
การควบคุมวัคซีนได้นะครับ แต่พอเข้าใจคำเหล่านี้แล้วเนี่ยพอมันลดระดับการระบาดลงเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเป็นโรคประจำถิ่น
ครับ
อืม
นะครับโรคประจำถิ่นโรคประจำฤดูกาลหรืออะไรเนี่ยหมอคิดว่าอย่ามาเล่นคำกันตรงนี้เลย
อืม
ฮะ
ครับ
ประชาชนจะยิ่งเข้าใจผิดนะครับ
ครับ
แต่ว่าให้เข้าใจว่ามันเป็นลักษณะนี้นะมันมีคำอยู่ไม่กี่คำนี่แหละพอการระบาดจากทั่วโลกลดลงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่นก็คือ endemic นะครับ
ครับ
อาจจะอยู่ ที่เราเห็นชัดที่สุดเลยอย่างเช่นอีโบลาเนี่ยตอนมีช่วงหนึ่งระบาดขึ้นมามากเสี่ยงที่จะเป็นโรคระบาดใหญ่ไปทั่วโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ยังเป็นโรคประจำถิ่นในแอฟริกา
ครับ
นะครับโรคเมอร์ที่มีการระบาดไปตอนนี้ก็เป็นโรคประจำถิ่นในช่วงของเรียกว่าของตะวันออกกลาง นะครับหรืออย่างประเทศไทยเราเนี่ย ไข้หวัดใหญ่ที่เราเห็นอยู่นะครับ
ครับ
จะเรียกว่าเป็นโรคตามฤดูกาลก็ได้หรือเรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่นก็ได้ขอให้เข้าใจคำง่ายๆนี้ก่อนนะครับจะได้ไม่มีความสับสนแล้วก็พอต่อมาเนี่ยการระบาดใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อกี้หมอพูดแล้วว่า
อืม ฮะ
มันจะเป็นขาลงพอขา
ครับ
อ่า
ลงเนี่ย มันเกิดจากการที่ มันลงของมันเองไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ลงฮะคุณณรงค์ครับ
อ๋อ
อธิบายไป
โดยธรรมชาติโดยธรรมชาติใช่ไหมฮะ
โดยธรรมชาติมันลงของมันเองอันที่สองเนี่ยคือเราทำให้มันลงดี
ฮะ
ครับ
อ่าอ่า
ขึ้นเร็วขึ้น
อ่า
ดีขึ้นเร็วขึ้นถามว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เป็น endemic นะครับโรคประจำถิ่นหรือไม่ใช่โรคระบาดใหญ่ในประเทศนั้นๆแล้วคืออะไร
ฮะ
อย่างแรกเลยคือเชื้อมันเริ่มอ่อนตัวลง
ครับ
ครับ
ความมันเชื้อมันกลายพันธุ์นะฮะเกณฑ์เราวัดง่ายๆเลยพอเชื้อมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆมันจะอ่อนตัวลง นะครับอย่างตอนเนี้ยโควิด -19 ก็เหมือนกันมันอ่อนตัวลงเป็นโอไมครอนนะครับหมายถึงว่าเป็นสายพันธุ์โอไมครอนอันนี้ชัดเจนละ
ครับ
เราพบว่า อัตราการเสียชีวิตต่อคนติดเชื้อ 1,000 คนเนี่ยจำนวนไม่มากก็คือประมาณน้อยกว่าคนหนึ่งด้วยซ้ำนะครับต่อการติดเชื้อ
อืม
1,000 คนแล้วก็ผู้ป่วยหนักเนี่ย ที่ต้องนอน ICU ต้องใส่ท่อหายใจ 1,000 คนเนี่ยประมาณ 2-3 คนและ
อืม
ครับ
น่าเชื่อว่าน้อยกว่านี้อีกนะครับ ในขณะที่การนอนโรงพยาบาลเนี่ยลดลงไปมากนะครับใน 1,000 ที่ติดเชื้อเนี่ยไม่ถึง 15 คน
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยเราจะต้องมาดูว่าประชาชนในประเทศนั้นๆเนี่ยถึงโรคมันไม่รุนแรงก็ตามนะครับแต่ถ้าคนไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ย เวลาติดเชื้อก็จะติดเชื้อเป็นจำนวนมากถึงแม้จะเจอ1ในพันถ้าเราติดใน1ล้านคนเราจะเจอคนที่เสียชีวิตตั้ง 10,000 คนถูกไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ก็ประมาณ 1,000 คนใน 10,000 คนหรือถึง 10,000 คน
อืม
ดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่า เวลาเราดูเนี่ยก็ต้องมาดูว่าคนในประเทศในพื้นที่นั้นเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นมากพอหรือยังภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันเนี่ยจะเกิดขึ้นมี2อย่าง
อืม ครับ
อืม
อย่างแรกเลยก็คือ ติดเชื้อกันไปเรื่อยๆก็มีภูมิต้านทานเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเช่นการระบาดของประเทศไทยเนี่ยระบาดมาประมาณ3ระลอกมีคนติดเชื้อไป2ล้านกว่าคนคน2ล้านกว่าคนเนี่ยก็คือเริ่มมีภูมิคุ้มกันหรือมีภูมิต้านทาน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราฉีดวัคซีนนะที่เราฉีดให้กับพี่น้องประชาชนทางกระทรวงสาธารณสุขฉีดให้นะครับ
ครับ
ประมาณ ตอนนี้เนี่ย120ล้านโดสนะครับคนที่มีภูมิคุ้มกันอย่างเต็มที่เลยเนี่ย ขณะนี้เนี่ยประมาณ เรียกว่าประมาณ 70% 80% ของคนในประเทศไทยแล้ว
ครับ
อืม
นะครับคนประมาณเกือบ50ล้านคนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแล้วและรวมถึงภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อด้วยตรงนี้จะบอกว่าโรคมันจะเปลี่ยนไปจากโรคระบาด มาเป็นโรคประจำถิ่นก็คือคนเริ่มมีภูมิต้านทานแล้ว
ครับ
และข้อที่3เนี่ยต้องอธิบายก็คือระบบนะฮะ เรามีระบบการแพทย์และสาธารณสุขที่จะรับมือได้ไหมบางประเทศเนี่ยก็ยังเป็นโรคระบาดรุนแรงอยู่
ครับ
เพราะว่า พอติดเชื้อไปแล้วนะครับ ระบบการแพทย์และสาธารณสุขจะรองรับไม่ได้ นะครับถ้าเกิดไปเกิดการแพร่ในประเทศใดแม้จำนวนไม่มากเราก็จะบอกว่าอันเนี้ยไม่น่าจะเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ
อืม ฮะฮะ
อืม
ไม่น่าจะเป็นโรคที่สงบอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
หมอยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนว่าเป็นโรคระบาดโรคประจำถิ่นที่ระบาดอาจจะช่วงเป็นตามฤดูกาล
ครับ
หรือระบาดเล็กๆไปทั่วได้นะครับแต่ไม่ใช่การระบาดที่รุนแรงคือ pandemic เนี่ยมันคือการระบาดที่รุนแรง
อืม
อืม
นะครับไปทั่วโลกหมออธิบายอย่างนี้เลยเพราะว่างั้นเรามองคำนี้ที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ครับ
เขาพิจารณาเนี่ยเขาพิจารณาในมิตินี้
ครับ
เรียกว่าความรุนแรงมันลดลงระบบเรารองรับได้
ครับ
นะครับคนมีภูมิ3ข้อนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็คงต้องมากำหนดว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้ผมเชื่อว่าทั้งคุณณรงค์คุณสุเทพพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากให้โควิดเราทุกคนเห็นเหมือนกันเราอยากให้โควิดเนี่ยเป็นโรคที่ไม่รุนแรงละ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือเข้าสู่การเป็นคำว่า endemic หรือโรคประจำถิ่น
อืม
นะครับเพราะงั้นเราจะรอให้มันเข้าเหมือนที่เมื่อกี้หมอบอกว่าเข้าเองก็ได้ทิ้งไว้มันก็ไปของมันเอง
ครับ
อ่า
หรือเราจะช่วยกันบริหารจัดการ
ครับ
อืม
นะครับข้อแรกเลยก็คือว่าเราต้องติดตามเรื่องเชื้อว่าเชื้อเนี่ยความรุนแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นนะแต่อยู่ในทิศทางลดลงก็คือต้องเฝ้าระวังอยู่อย่างต่อเนื่องมีระบบตรวจจับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขทำอยู่นะครับเรามาดูว่า อัตราการเสียชีวิตเนี่ยเรียกว่าอัตราป่วยตายเนี่ย น้อยกว่า1 ต่อ 1,000หรือไม่
ครับ
อืมอืม
นะครับถ้าน้อยกว่า1 ต่อ 1,000เนี่ยก็เรียกว่าความรุนแรงมันน้อยนะเทียบเท่ากับโรคอื่นๆข้อที่2เนี่ยเราตั้งไว้ว่าต้องมีภูมิคุ้มกันเนี่ยประมาณ 80% โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่ม6 ถึง 8กลุ่มคนที่มีอายุมาก
ครับ
ฮะ
คนที่มีโรคประจำตัวดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็คือทำให้หน่วยงานภาคสาธารณสุขและพี่น้องประชาชนต้องมาร่วมกัน ช่วยกันเข้ามาฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง นะครับคนที่ยังไม่ได้เข็มกระตุ้น ขอให้มารับเข็มกระตุ้น
อืม
คนที่ยังไม่เคยได้เข็ม1เข็ม2เลยขอให้มารับเถอะครับ
ครับ
นะครับกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าวัคซีนโควิด -19 มีประโยชน์มากๆและก็มีความปลอดภัย เพราะว่าเราฉีดไปทั่วประเทศฉีดไปทั่วโลกเต็มไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
ข้อมูลณขณะนี้ยืนยันเลยว่าวัคซีนมีความปลอดภัย
ครับ
และก็มีประโยชน์และข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรียกว่าสมรรถนะของระบบละ คุณณรงค์คุณสุเทพคงได้ยินนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบการแพทย์และสาธารณสุขเราดีมากเราอยู่ที่1ของเอเชียที่5ของทั่วโลก
ฮะ
ครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถามว่าเราจะเอาความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมาบอกคงไม่มีประโยชน์คงต้องใช้โอกาสเนี่ยในการพัฒนาระบบการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นะครับ
ฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องพัฒนาสมรรถนะเหล่านี้ขึ้นไปซึ่งเราก็จะมีเกณฑ์ตั้งขึ้นมาว่าระบบที่ดีเนี่ยระบบที่รับมือได้เนี่ยเป็นอย่างไรเช่นสามารถตรวจจับโรคได้เร็วนะภายใน24 ชั่วโมงและเข้าควบคุมโรคภายใน 48 ชั่วโมงนี่หมอยกตัวอย่างนะครับ
ครับครับ
อืม
หรือว่ามีเตียงเพียงพอมียาเพียงพอมีวัคซีนเพียงพอ นะครับบุคลากรเนี่ยมีเพียงพอเราจะได้เอาสิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสด้วยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยประโยชน์จะตกกับพี่น้องประชาชน ก็คือเราได้ดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีด้วยระบบที่ดีนะครับ
ครับครับ
อืม
ถ้าเรามองสิ่งที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ โดยผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งในและนอกกระทรวงเนี่ยก็ให้ความเห็นแล้วก็ออกมาเป็นแนวทางเพื่อให้ทางกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานด้านสุขภาพต่างๆในภาคส่วนอื่นนะครับมาร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนให้เราเนี่ยจัดการกับโควิด -19 เราต้องบอกว่าโควิด
ครับ
-19 เนี่ยอยู่กับเราไปอีกนานแน่นะครับคงไม่ได้อยู่ๆมันหายไปจากประเทศไทย
อืม
ครับครับ
นะครับแต่เราจะอยู่กับมันเนี่ยอย่างปลอดภัยอยู่กับมันอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีอันนี้คือเป็นที่มาทั้งหมดนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับครับ
แต่หมอไม่อยากให้มาเล่นคำบอกว่า
อ่าฮะอย่างนี้ฮะ
ของคำนี้ไม่มีทางเป็นไปได้อันนี้ไม่ใช่
ครับครับครับคุณหมอครับ
นะครับ
เงื่อนไขที่คณะกรรมการโรคติดต่อตั้งขึ้นเนี่ยอยากให้คุณหมออธิบายต่อฮะว่า สถานการณ์บ้านเราณขณะนี้เนี่ยเข้าองค์ประกอบแล้วกี่เรื่องแล้วก็ต้องทำอะไรต่อเพื่อจะให้เข้าองค์ประกอบทั้งหมดแล้วก็คาดการณ์ว่าจะสำเร็จผลได้เมื่อไหร่ฮะ
อืม
ครับจริงๆจริงๆทั้ง3ข้อเลยนะครับยกตัวอย่างณขณะนี้เนี่ยเชื้อโอไมครอนที่เป็นโควิดของโควิด -19 ที่มันกลายพันธุ์มาถึงโอไมครอนแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยความรุนแรงมันลดลงไปเข้าองค์ประกอบแล้ว
ครับ
แต่เราจะต้องตรวจจับเฝ้าระวังเพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อใหม่เข้ามาถ้ามีเข้ามาเราต้องรีบคุมให้ได้นะครับไม่ให้เกิดการระบาดเป็นวงกว้างอันนี้คงเป็นลักษณะนี้มากกว่าในข้อที่
ครับ
1 ข้อที่2เนี่ยถามว่าภูมิคุ้มกันบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย
อืมอืม
ถ้าคุณณรงค์คุณสุเทพเห็นรายงานก็จะบอกว่าเราฉีดวัคซีนในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยได้เกิน 80% แล้วเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าระดับประเทศเนี่ยได้แต่ว่าเราคงต้องมาดูรายพื้นที่แล้วก็ฉีดให้เรียกว่าครอบคลุมในพื้นที่ส่วนใหญ่ด้วย
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยจะฉีดได้ 100% เลยบางพื้นที่ฉีดได้ 90% แต่บางพื้นที่เนี่ยยังอาจจะอยู่ที่ 60-70% อยู่
อืม
ข้อของวัคซีนเนี่ยการมีภูมิคุ้มกันเนี่ยเราก็เดินหน้าฉีดซึ่งขณะนี้วัคซีนเพียงพอ นะครับวัคซีนเพียงพอละไม่มีปัญหาเลยฉีดได้ครอบคลุมแน่นอนดังนั้นเนี่ยก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมารับวัคซีนนะครับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดคนที่ยังไม่ได้รับเข็ม1เข็ม2เลยหรือยังไม่ฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยช่วยกันมารับวัคซีน
ครับ
ข้อ2เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงเรียกว่าไม่ยากนะครับส่วนข้อที่3เนี่ยต้องกลับเรียนว่าระบบที่ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าสมรรถนะสูงมาก
อืม
ข้อที่3เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเข้าถึงอยู่แล้วมันถึงไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราทำให้ระบบมันฟิตยิ่งขึ้น
ครับ
เรียกว่าพยายามให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ครับ ก็ถ้าเข้าองค์ประกอบทั้งหมดแล้วนะฮะอย่างที่คุณหมออธิบายมาเนี่ยเราประกาศได้เมื่อไหร่ฮะรอเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไง
จริงๆเงื่อนไขเนี่ยก็คงต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของวัคซีนในกลุ่ม608กลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ครับ
นะครับคาดว่าใช้เวลาประมาณ3เดือนถึง6เดือนอันนี้น่าจะครอบคลุมหมด
อืม
นะครับต้องเรียนจริงๆว่าพอฉีดไปจำนวนมากเนี่ยคนกลุ่มน้อยที่ไม่ยอมฉีดเนี่ย
อืม
เราก็ต้องพยายามเข้าไปสร้างความเข้าใจเข้าไปเก็บเข้าไปฉีดทั้งหมดนะครับ
ครับ
ส่วนในข้อแรกเนี่ยก็คงเป็นการติดตามเชื้อไปก่อนว่าในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยมีความรุนแรงของเชื้อ เพิ่มขึ้นไหมนะครับมีตัวใหม่มาไหมแล้วเราตรวจจับอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่เท่าที่ดูโดยสถานการณ์แล้วเนี่ย เราจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นต้องเรียนว่าตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับ
ครับ
ฮะ
ตอนนี้เราพิจารณาเห็นชอบกับแนวทางดังกล่าว นะครับคาดว่าอยู่ที่ประมาณ6เดือนนะครับ
อืม
3-6 เดือนก็ไม่เกินปีนี้นะครับภายในปี 2565 เนี่ยเราเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นแน่นอนนะครับ
อืม
ส่วนต้องเรียนว่าหลายท่านออกมาบอกว่าเอ๊ะแล้วสิทธิการรักษาเราจะเหมือนเดิมไหม
อ่าฮะ
อืมอืม
หมอยกตัวอย่างง่ายๆเลยคนไทยทุกคนในประเทศไทยนะครับไม่ว่าประชาชนทั่วไปก็มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติคนที่ทำงานมีสิทธิ์บัตรมีสิทธิ์ประกันสังคม
ครับ
อย่างหมอเองก็เป็นสิทธิข้าราชการทุกคนมีสิทธิ์ในการรักษาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเจ็บป่วยด้วยเรื่องใดก็ตามอันนี้สิทธิ์ไม่ได้ลดลงเลยนะครับ
อืมอืม
ยกตัวอย่างพี่น้องประชาชนเป็นไข้หวัดใหญ่ ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์เขาก็ต้องรักษาให้ใช่ไหมครับ
ครับ
ยกเว้นว่าเราจะไปต่างสิทธิ์เช่นเราอยากไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนอยากไปคลินิก ที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดนะครับอันนี้ก็ต้องเสียค่ารักษาเองอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ในขณะที่ความแตกต่างระหว่างโควิดที่ณขณะนี้เนี่ยเรา
อืม
เนื่องจากว่าในช่วงที่เป็นโรคติดต่ออันตรายและแพร่ระบาดได้เร็วเนี่ยเราช่วงต้นเนี่ยเราให้สิทธิ์ก็คือว่าสามารถเข้ารักษาได้
ครับ
ทุกที่ต่างสิทธิ์ได้
อืม
อันนี้คือจุดแตกต่างต้องอธิบายพี่น้องประชาชนเข้าใจแต่ถามว่าเมื่อเป็นโรคประจำถิ่นหรือลดระดับลงแล้วเนี่ยเรียกว่า โอกาสเข้าถึงการรักษาเนี่ยเนื่องจากมันไม่ได้ต้องความรวดเร็วหรืออันตรายเหมือนในช่วงการระบาด2ระลอกแรกแล้วถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
ตอนช่วง2ระลอกแรกเนี่ยความรุนแรงมันสูงมาก
อืม
ตอนนั้นต้องประกาศว่าทุกสิทธิ์ของภาวะฉุกเฉินเนี่ยเข้าไปได้เลยสะดวกที่ไหนเข้าตรงนั้นได้เลยรักษาได้หมดแต่ขณะนี้เนี่ย เมื่อโควิด -19 เนี่ยลดระดับความรุนแรงลง ก็จะคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่นะครับนึกภาพเลยว่าพอเวลาเราติดเชื้อเนี่ยถ้าแน่นอนตอนนั้นมีอาการรุนแรงฉุกเฉินท่านเข้ารับการรักษาได้ทุกที่
อืม
ครับ
กรณีที่อาการรุนแรงนะครับอาการฉุกเฉินเนี่ยทุกที่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยมีระบบดูแล
อืม
ไม่ได้ต่างจากเดิมแต่ถ้าอาการไม่มากนะครับท่านขอไปโรงพยาบาลตามที่ท่านมีสิทธิ์อยู่
ครับ
อืม
แค่เท่านั้นเองครับจุดแตกต่างมีเท่านี้เอง
ครับแล้วถ้า
ครับ
นะครับ
เกิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วอะฮะ มาตรการต่างๆที่ทำมาหน้ากากต้องถอดเลยหรือเปล่าพรกฉุกเฉินที่เราประกาศอยู่ต้องยกเลิกไปหรือไม่หรือว่ากฎระเบียบอะไรมันต้องปรับอะไรใหม่ไหมฮะ
ครับ ต้องเรียนว่าอย่างหน้ากากเนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสังเกตนะเราใส่หน้ากากมาตลอดเนี่ยโรคติดต่ออื่นไข้หวัดใหญ่หรือว่าวัณโรคก็ไม่พบลดลงไปเยอะนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่าพอต่อไปเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขอยากให้ทำลงมาตรการไว้เพราะว่ามันลดเรื่องโรคติดต่อลงได้มากเลยแต่น่าเชื่อว่าพอต่อไปก็คงเหลือนะครับว่าคนที่ไม่สบายเนี่ยขอให้แยกตัวแล้วก็ใส่หน้ากาก
อืม
ครับ
หยุดงานคล้ายๆกับที่เราปฏิบัติในไข้หวัดใหญ่นะครับ
ครับ
ฮะ
คือคนป่วยเนี่ยต้องใส่หน้ากาก นะครับส่วนคนปกติพี่น้องประชาชน
อืม
เห็นว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องดีท่านจะใส่ต่อไปเนี่ยไม่มีข้อเสียเลยนะครับหมอเรียนเลย
อืม
ครับ
อืมอืม
นะครับตัวหมอเองก็ยังตั้งใจว่า ถ้าปรับตัวไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทำรงรักษาชีวิตแบบ new normal นี้นะครับไว้พฤติกรรมสุขภาพที่ดีทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ครับ
อืมอืม
นะครับ การเรื่องโรคติดต่อเรื่องปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันลดลงไปในทิศทางที่ดีหมดเลย
ฮะ ครับ
นะครับทิศทางจะเป็นอย่างนี้ส่วนเรื่องของ มาตรการสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆอันนี้คงแน่นอนครับณขณะนั้นก็ไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินอีกต่อไปแล้วนะครับ
อ่า
ก็ใช้พรบเรียกว่ากฎหมายโรคติดต่อเข้ามาช่วยในการควบคุมโรคได้
ครับ
นะครับก็คือพรบโรคติดต่อคงเพียงพอครับ
อืม ครับผมอ่ะนั่นก็คือความชัดเจนนะครับที่คุณหมอบอกเราเรื่องราวของโรคประจำถิ่น
ครับ
นะครับว่ามีความเป็นไปได้3 ถึง 6 เดือนนะพี่โรงนะ
ครับครับเดี๋ยวเต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่านี้อีกพรุ่งนี้จะฉีดเด็กแล้ว5 ถึง 11 ปีก็จะเอาไปนับด้วยใช่ไหมถึงวัคซีนที่คน
เออ
ใช่ครับ
ไทยได้รับใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มแล้วนะครับซึ่งจริงเราเริ่มไปแล้วที่ในกลุ่ม 5-11 ปีนะครับ
ครับ
ครับ
จริงๆก็เริ่มจากกลุ่มคนที่เรียกว่าน้องๆที่มีโรคประจำตัวก่อน อันนี้สำคัญที่สุดนะครับจริงๆต้องเรียนนะฮะว่าเด็กเนี่ย
อืม
เด็กเนี่ยเวลาติดเชื้อเนี่ยโอกาสที่จะป่วยรุนแรงน้อย
ฮะ
นะครับโอกาสที่จะเสียชีวิตน้อยยกเว้นครับแน่นอนเด็กก็ต้องมีเด็กที่ไม่สบายด้วยที่มีโรคประจำตัวกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ
ครับ
นะครับ ก็เลยจำเป็นว่าทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยขอให้ท่านเร่งมาฉีดวัคซีนส่วนประชาชนปกติพี่น้องประชาชนปกติ คนที่สุขภาพแข็งแรงขอให้มารับวัคซีนเถอะครับเพราะว่าเราเนี่ยเราอาจจะติดเชื้อได้แล้วเราเอาเชื้อไปแพร่ให้คนที่บ้าน
ครับ
แพร่ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนที่มีโรคประจำตัวนะครับจริงอยู่ตัวเราเนี่ยยกตัวอย่างอย่างหมอสุขภาพแข็งแรงเวลาติดเชื้อเนี่ยโอกาสป่วยหนักโอกาสเสียชีวิตเนี่ยน้อยมาก
อืม
แต่การฉีดวัคซีนเนี่ยช่วยให้ลดโอกาสการติดเชื้อรวมถึงลดโอกาสที่หมอจะไปป่วยรุนแรงหรือว่าจะเสียชีวิตได้
อืม
นะครับต้องเรียนเชิญพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับจุดเนี้ยมันเป็นเรียกว่าโค้งสุดท้ายละที่เราจะก้าวข้ามวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับวัคซีนจะมีประโยชน์มากๆครับ
ครับได้ครับชัดเจนครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณณรงค์คุณสุเทพและพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการอยู่นะครับจากกระทรวงสาธารณสุขสวัสดีครับ
ครับครับ